สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ชัชกีต้าร์นะครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาชม รถบรรทุกหกล้อแต่งสวยๆอีกแล้วนะครับ คันนี้ก็ เป็นผลงานของอู่ช่างยุธหนองโพจังหวัดราชบุรีนะครับ ตกแต่งในสไตล์แบบคลีนๆนะครับสายคลีนครับสีขาวจั๊วเลยนะครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบสีสันนะครับ สีขาวนี่ก็คือตอบโจทย์นะครับอันนี้เป็นสเปคยอดนิยมนะครับของทางอู่นะครับ ก็จะเห็นเรื่อยๆนะครับ อู่ช่างยุธ มาชมกันชนก่อนครับกันชนนี่เป็นกันชนยื่นนะครับ ข้างบนก็ จะ ตอกหมุดนะครับ ย้ำย้ำหมุดนะครับก็เป็น ผสมสแตนเลสนะครับสามศูนย์สี่ เป็นกันชนยื่นด้านล่างก็จะมีสแตนเลสใต้กันชนสองเส้นนะครับด้านข้างก็จะมีบันไดเสริมนะครับยื่นออกมานะครับสามารถเหยียบได้นะครับ แล้วก็จะมีครอบซุ้มบังโคลนสแตนเลสครับ งานตอก handmade และมีบันไดนะครับ ไต่ขึ้นไปยังกระเช้าที่เก็บผ้าใบนะครับกระเช้าที่เก็บผ้าใบก็เป็นสแตนเลสนะครับ อู่ช่างยุทธนะครับ จะทำเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่หมดเลยนะครับ ก็จะมีงานตอก handmade ด้านข้าง สวยงามครับ สแตนเลสนี่เงาตาแตกครับ สีขาวจั๊วะเลยครับ ก็จะเป็นสเปคยอดนิยมนะครับ มาดูมุมมุมกว้างๆนะครับ สวยงามนะครับ ตอบโจทย์นะครับ สีนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบแบบสีสันนะครับ ก็เลือกสีสีขาวสีนี้ไปเลยนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนก็ไม่ชอบสีสันนะครับ สวยงามไปอีกแบบนะครับ สายคลีนนะครับ ดูจากผลงานนะครับ บอกเลยครับว่าไม่แพงนะครับสำหรับราคานี้ ราคาการต่อนะครับ นะครับ ดูดูจากงานนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาเงินแน่นอนครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจกำลังมองหาอู่ต่อนะครับ อู่ช่างยุทธนะครับ นี่ครับเบอร์โทรสามารถติดต่อได้นะครับดูสแตนเลสครับดูงานเงาเงาครับ เดี๋ยวรอลูกค้ามารับล้างเช็ดอีกทีครับ อันนี้จอดรอลูกค้ามาเอานะครับ ยังไม่ได้ล้างให้นะครับ เดี๋ยวมาดูชุดท้ายกันบ้างครับ ชุดท้ายก็จะเป็นชุดสเปคของอู่นะครับ สเปคนี้ก็จะเป็นสเปคของอู่เลยนะครับ ชุดแต่งเต็มนะครับ ชุดท้าย ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับสแตนเลสเงาเงางานเนียนๆนะครับครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาอู่ต่อรถนะครับ ผมแนะนำเลยครับ อู่นี้สุดยอดมากนะครับ งานเนียนมากเลยครับ ช่างยุทธหนองโพจังหวัดราชบุรีนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับ ที่จะเอามาต่อที่อู่ช่างยุทธนะครับ ก็ติดต่อเซลล์นะครับ เซลล์ขายรถนะครับ หรือท่านมีรถอยู่แล้วก็จะเอามาต่อใหม่ก็ได้นะครับ ก็ติดต่อช่างยุทธไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามดูนะครับ มาถามราคาช่างยุทธก่อนนะครับ ว่าสเปคนี้ราคาต้นนี้ ต่อแบบนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไปแจ้งเซลล์นะครับ แล้วเซลล์ก็จะส่งรถมาต่อให้นะครับ บอกเลือกอู่ไปเลยครับว่าอู่ช่างยุทธหนองโพจังหวัดราชบุรีนะครับ งานเนียนๆนะครับ งานอู่ช่างยุทธ ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาอู่นะครับ ช่างยุทธเป็นคนคุยง่ายนะครับ คุยง่ายน่ารักมากครับ นี่ครับดูงานนะครับ งานค่อนข้างเนียนนะครับ เนียนมากนะครับ นี่ครับดูงานใกล้ๆนะครับ อันนี้เป็นงานดอกแฮนด์เมดดอกบัวนะครับ ดูงานเก็บขอบสแตนเลสเงาๆนะครับ สวยงามมากครับ ไปดูท่อกัน ท่อไอเสียนะครับก็จะเป็น ปลายนี่ก็จะเป็นของช่างติ๊กเฮดเดอร์นะครับ ช่างติ๊ก ดูงานเก็บขอบ ดูครับดูเงาส่อง เหมือนกระจกเลยครับเงาแบบเหมือนกระจกเลยนะ สุดยอดมากครับ สวยงามสวยงาม ครับดูชุดท้ายเต็ม เดี๋ยวไปดูภายในกระบะกันนะครับคันนี้ พื้นคันนี้ก็จะเป็นพื้นสแตนเลสนะครับ มีกุขอบสแตนเลสขึ้นมานิดนึงนะครับ ดูครับดู สวยงามครับสวยงามมาก นี่ก็จะเป็นมังกรนะครับ ตอง handmade นะครับ มีต่อโลโก้ชื่ออู่ช่างยุทธช่างยุทธด้วยนะครับ สวยงามครับ บอกได้เลยครับว่าสุดยอดมากครับ อู่นี้นะครับ ผมแนะนำเลยครับ ติดต่อสอบถามได้เลยครับ ต่อรถได้สวยมากครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
D J Armanovic.